พีน่น้องเอ้ยเนาะแอบว่าสิไปซอกใดมุมใดพบพอ่อแต่ขี้ตมขี้พงพีนง่น้องเอ้ยเนาะยามนี่ติโตพีนพนาา่น้องเอ้ยอ่าพี่บุกบืนเข้ามาเนาะมือนี้กับพี่น้องเอ้ยเอา้าป้าปูอ่าตอนนี้ก็อยู่หน้าเฮือนหน้าซานของทางน้องไอเดียเพิ่นเด้อพีนอ่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาพบเจอกันอยู่พี่พี่น้องเอ้ยมือนี้อ่าผลลุ้ง ฝนตกดินเนาะอะสามมือสี่มือติดพี่น้องเลยอ่าถนนหนทางเปื่อยเบอดแล้วว่าสันนอกพี่น้องเนาะอ้ากาศสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเนาะกันเบอร์สู่ขู่สูค่คนพี่น้องเลยเนาะบอว่าภายในและกต่างประเทศเนาะกัมืัอนี้มาพบพ่พอกันกับซองของมอจัี้คือเกา่าพี่น้องเลยกับบรรยากาศแบบหนาวๆคึมๆเนาะมืัอน,น,นี้ก็ได้อะไรโซนอยูโฮม ต้นไม่สังไฟพี่น้งงนองเลยเนาะไม่สังไฟอ,อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของน้องไอเดียพี่น้องเลยพอดีมื้อนี้เนาะทางบวจันพาตะดำเพิ่นพี่น้งงองเลยออกมาเฮ็ดบุญเพิ่นเกิดเนาะก็เลยผ่านมาทางนี้ถือโอกาสมาอัปเดตบ้านเฮือนซานของน้องไอเดียให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนพี่น้องเลยเอ้วซื้อปลาสาวตะดำเพิ่นก็นคือสินอนนั่นแหละอยู่ข้างในผูพ้พี่น้องเอ้ยท <laughs> ี สบายดีเด้อเนาะต้องเอปากกูปองโยว่าไม่เศร้าเลยเพิ่นตื่นเศร้าเลยไปสิพาไปทำบุญมานอนซะเลยพี่น้องเลยพอทายนอนไอเดียแล้วก็ตื่นอันนี้เมื่อยคับพี่น้องเไยเนาะเอาจะถ่าแป๊บหนึ่งเด้อเนาะเอาลูกนอนถ่าพี่น้องเไยเอากลับมาเบิ่งมาซุ่มกันต่อพี่น้องเไยเนาะสำหรับเพื่อนซานของน้องเพื่อนนิกาโดนนานอยู่เนาะ กับผู้ดีผูดีแหละว่าสันพี่น้องเลยมาน้าเนาะป้าหยูบลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยทั้งนี้เนาะโอ้โตอนี่กระของทางประตูเพิ่นบ่อนี่พี่น้องเยเนาะของห้างของเป้าว่าสันป้าเต้เอ่พี่ของน้าเพิ่นกระสีชมพูคือเกา่าเนาะโอ้ซีมเมนแน่นคักแน่แล้วนี่พี่น้องเลยบมเดมาโดนาน,นานเนาะ ป๋านี่แข็งติ้งๆบาดนี้พี่น้งงอ,ญญงนอ,องเลยโยบคักบันยังเนาะมีแต่ว่าเห็ดโครงหลังโครงหลังคาแล้วก็มุ้งี่ก็บส้นแดดส้นผลนได้แล้วอันนี้พี่น้งงนองเลยเนาะถ้า,าส่วนทางซ่องของวัดจันพี่น้องเลยเนาะก็มีส่วนหลงังคาแต่ว่าต้องรอถ่าทางทีมง,งานสร้างแก้วเฮามาเห็ดโครงหลังคาก่อนวัาจันจังสิได้แก้มาให้พี่น้องเลยเนาะอ่ามืาอนี้ก็มาอัปเดตเบิ่ง ก่อนพี่น้องไงก็เลยสิถือโอกาสเนาะมื้อนี้สิมาใจคาสร้างน้องอ่าคาสร้างขอโทษพี่น้องเอ้ยคาสร้างบ้านของอ่าไนะอ้นุ่งเนาะน้องยิ่งยุงเบอร์สัมพินแม่นบ่นพี่นอนะ้องเอ้ยเนาะอ่าผู้มีเสียงเซลๆอยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ยป๊าเนาะบ่มีทีมงานใดมาเลยพี่น้องนนนะเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าเงียบเงาเอ่าอยู่บ้านของน้องไอเดียเพิ่นอ่า น้ำท่วมพี่น้องเลยทั้งนี้ตัวเอ่อมุมเป็นน้องไอเดียอาบอยู่นี่บ่หนำนี่เนาะว่ายอกได้ล enfin, ่ะเด้อเนาะสบายดีสบายดีน้องไอเดียสบายดีทางตู้พ่อเนาะเป็นยังไง้องล่ะเห็นยังอยู่นี่เหรอยังดินกับพ่อตู้ยู่ฝนตกเนาะไปใส่บ่ได้ เบิดคืนเบิดมือพี่น้องไอทางบ้านของบอริจรันทร์นี่สี่มือนี่แหละดินเบิดมือเบิดคืนเบิดมือเบิดคืนสี่มือบวมมาแล้วเานาะถนนหนทางออกมานี่เ,เจือกไส้เจือกครัวพี่น้องเลยเนานะลำบาก,นะบากพี่น้องทางนี้กับพ่อเลีนะ้ยงเนาะถนนหนทางนะเนาะตกทั่วผ้าทัว่วพลค่ะขนาดพี่น้องเลย ปีเต่าพอจะเป็นแบบนี้เออปีเก่าพอได้เพ่นอทางเนาะปู่อีหล่าโธ่น้องๆน้อยเพิ่นโตขีดตมเลยทั้งนั้นพี่เราไงเนาะโอ้ยเอ้ยอันกระตุ้นเด็กน้อยโมนั่เข่าวถี่โอ้โดยนี่ผู้ใดนี่น้องหล่ามาดินน้ำมัอนี่โอ้มาแล้วบอกมาแล้วไปแล้วเนาะ อแสดงแสดงว่ามาแต่เศร้าเพิ่นก็ได้นะเนาะกินข้าวกั้นยังนลงมานี้กินข้าวแก่กินป่นมะเขอืออ่าส่งเปิดแตนะ่เสพแท้เนาะเออโดยส่วนโคง้คงหล,ล,ลังโค้งหลังคาคือยังบ่เห็นเท็ดจักเทื่อเนาะเพิ่นกะ็นร,อนะรอสร้างนะไหรอสร้างบ่ไม้นี่มาแล้วบ่เอามาแล้วบ่ไม้ไม้นี่ก็มีแล้วเพิ่น,นเป็นโบตันมาสร้างมาเพิ่นบ่ได้มาบ้านชาสร้างพร้อมแล้วเพิ่นสิแก่มาเนาะ โอ้ตอนนี้กาทางสร้างเขากำลังบุกอยู่เฮือนน่องยืนเอออยู่ผูกบานเก่งกระเบาผูกพี่น้องเลยเนาะอ่าสีประมาณอีกสองท่ามือน่าสียแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าอการขั้นตอนสุดท้ายแล้วทางนั้นเนาะเออโดยโดยการจะได้มาพี่ได้แบดนี้เนาะอืมไม่มาแบบยามันบิดมันล่ายาดมันยาดมันตากคนเนาะโอเคจะพี่น้องเลยโอเคโอเคเนาะรอก่อนเสียเนาะ ทางประจันก็นมีสมทบเป็นสังกะษีพี่น้องเลยเนาะจักสีจักเพนจักเพนต้องให้ทางสร้างเพิ่นประเมินก่อนเนาะโอ้เอาสียังอี่ละเจ้า,าอยากได้สีมว่วงบอกยังไม่สีอยากได้สีเขียวอ๋อนะครอยากได้สีม่วได้สบายเนี่ยเอาคนละครึ่งบ่แต่สังกะสีสังกะสีได้ทั้งล่ะ สังกะสีเดียมักสียังเนาะมักสีตะมูโอ้สีตะมูมีอยู่เนาะมีมีมีสีตะมูกวยงามอยู่ได้เนาะมโบเดี๋ยวแกขักเด้อเออเดี๋ยวให้โอกาสอันอ่าคิดเบังก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวมือซื้อซื้ออีดีซื้อเนี่ยสังกะสีย่อาสังกะสีเทมันมีสีมันสีมีสีส้มสีเขียว สีแดงเนาะสีต๊บหมูสีม่วงก็มีเนาะสีม่วงอยางไงสีม่วงวะลองก็อ่อนก็มีลองก็ออนก็มียี่นั่งเลยเออเดี๋ยวมือหน้าเด้อน้องคิดมือเงาคักเลยยังบอกระเบาเด้อเนาะมือหน้าเดี๋ยวระเบาซื้อมาให้ถ้าสร้างเพผลมาประเมินพูดเลยเนาะส่วน่น โดยใส่โครงสะก้อนสั้นแบบประเมินโบได้เนาะพากันนอนยู่นี่งกลางคืนเนาะพนโบผ้าบ่อยล่ะครับปูเปียกไว้เลยเนาะพากันซดนยู่นี่งสะก้อนแล้วสะพี่น้องเไงทางทีมงานเขาก็ยังบุกข้างนั้นให้อยู่เนาะเปียกไว้เลยทั้งลุมพี่พี่น้องเไยน้ำท่วมเมืแอไรเนาะ ป้าตัวใหญ่เออมันเต็ียมมาเดี๋ยวแถวนี้เนาะเพียงเพียงบอกคนหนึ่งเลยเออน้ามันขังมันตกแห้งเนาะระวังด้วยแหะเด้อเนาะไปใส่มาใส่กับระวังงูระวังเงี้ยวระวังขี้เข็บไม่งอดเพราะว่ามันน้าท่วมหูเพิ่นเนาะิขึ้นมานี่พี่นเราเลยจุพืนจุไผ่อยู่ใสซส์ไหนอยู่นี่บ่ เปียกเพเลยพี่น้องไเอนี่เปียกเปียกเนาะเราถีบเพื่อนกันพี่น um ้องไอตู้ยินอันนี้ก็ะโดดฟื้นโดดไฟเพื่อนเนาะโอ้โดยโดยโดยเอาสับพี่น้องไอมือนี่เนาะบอดจันขะเวียนเข้ามาอัปเดตผ่านฮือนซานของน้องไอเดียให้พี่ให้น้องเบิงสมเนาะบริมมาเต้ดุนเนาะเออตั้งแต่เดดปู่พี่น้องไอเพื่อนใส่ดินนั่นจนยุบเนาะเข่งคักเลยบ่ นี่ต้องได้เติมอีกได้หน่มันลุบลงแรงเนาะเออต้องเอามาอีกสองรถสามรถพื่อไรหนี่พี่น้องไยเออขักเลยเนาะบ่ต้องมาน้าเนาะอ่าน้าคนเฮ็ดเรียบร้อยพี่น้องไยเน้นจริงจริงโดยโดยโดยเอาเสาร์น้อมือหนามือในเพื่อแหละเดี๋ยวว่าจันทร์สิมาพร้อมทีมงานสร้างคนด้วยนี่เอาขนมไปกินก็หนึ่งหนาได้อ อาจารย์มีเอาขนมมาให้น้องไอเดียเลี้ยบใบและไข่ไก่ให้นี้เดินมน้าสดสดให้เป็นยาชาถูเนาะโดยเดี๋ยวมือมีมีสองอย่างไดยอาจารย์เอามาให้เนาะมีสองอย่างข้างในถุนเนาะเดี๋ยวมือน่ะเสียหายขอบคุณแทงเมอุ้มเนาะเมอุ้มของเจ้าเด้อเพิ่นซอยสังกะสีมือน่ะอาจารย์สีเกมาให้เนาะ สิตาโมวะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสด็พี่น้องเลยเดี๋ยวพึ่หน้าสิจัดการให้เนะเาะพากันอยู่ส้นฝนถ้าล้วจะไปตากฝนเด้อเดี๋ยวว่าจันทร์เข้าไปเบิ่งทางครอบครัขวของไอ้นุ่งกันเนาะสบายดีเด้อน้องล่ะ<ด>พี่น้องเลยเปิดใกล้สิเปิดเฮียนอย่างนี้หน่เนาะสำหรับกับเข่าเฮียนเด้อเด็กน้องอันยีเครูมาหาคุณเสีงลูกกับกับของเฮียนบอ,อย,ยังก็เจ้าพี่น้านี่ พอสองบมอ,อ,อตั้งใจเฮียนตั้งใจเฮียนเด้อเป็นคนณู้ผู้ดีพี่น้องใจเฮียนให้เก่งเสียงให้ได้นเนาะแหมทางผู้ใหญ่เพิ่นจังดีใจพี่น้องไงไ <ป S 1> <laughs> โอเคไปก่อนบ๊ายบายเ <ไป S 1> ด้อ<ป>พี่น้องไงไปเนาะเข้าไปหาทางควบควของไอ้นุ่งเพิ่นก่อนบาทนี้พี่น้องไงอ่าปต่อผู้ดีมีทางมีหักของน้องยิงยงเพิ่นว่าสันอ่าเพิ่นผัก ่าคาสร้างว่าสันนอเห็ดคาสร้างอ่าให้เฮือนไอ้นุงเพิ่นนี่แหละแล้วเรียบร้อยเยด้อเด้อเอาไปายเพิ่นแน่ว่าสันนอพี่น้องเนาะมื้อนี้ว่าจันจาดให้พี่น้องเอ้ยเนาะลุยขี้ตมขี้พงมาเลยโอ้มยังอันนี้พี่น,อน้องเอ้ยตหมอลําห้างแขนตงตงอยู่นี่เนาะ <c oughs> โโ,โดยไปพี่น้องเอ้ยป๊าพี่เนาะอ่เปกเปื้อน สายแท้แต่ข right. well, ี่ตมคักเดี้วนี่พี่น้องเลยอาโตใส่นอพี่น้องเลยเพอลั่เห็ดปสั่งกันนี่เซลเซลอยู่เนาะช่งสิเป็นแต่เสีบแต่นัวแทนอ้ทางนี้อาโต้สบายดีาเอ่อพากันนั่งนั่ะพิงไฟกินเข่าอยู่บ่โอ้ยเป็นที่ไหนอิ่มรีบร้อยเลย ได้มาบวท่านแหละพี่น้องเไยเนาะกินกับยังก็ปลากระป๋องกับแกงขี้เถ้ากระองเดือแต่เดือดแต่พาปิดเพื่อนพี่น้องเไยเนาะเกี้ยงเอื้อติดโอ้นี่บ่เสีบเด็ดพี่น้องเไยเนาะคู่ครัวเพื่อนอีนี่เนาะอันนี้พวกทีมงานสร้างเพล่อันนี้อ่าโตท่ามกลางสายฝนเลยมัอนี่เนาะเลี้ยงกันเบิดแล้วบ่เนาะให้นาตะก้าอ่าสั่มเรียบร้อยเนาะ โดยโดยโดยที่ีงไหน oh. ้อพากกันน mm. uh, ั่งส้นพลอยู่ทั้งนี้เซลอยู่วอกินนิดร่อยแล้วบอชมเจ้ากินข่าแล้วดูพี่จ้าน้อหายดีเพิ่มแล้วบอไข่นะชาววัดคู่คู่คนผู้ใดผู้ยิงยงบอจิวยงอันนี้ยิงยงบ่ผู้นี้ไข่น้ำเจ๊บโคโดย ซักสีเอิญมาอเป็นอย่งไรยังบ่ฮู้อ่าพี่นางไงเนาะเก็บคอตลอดระวังได้เจ็บคอนี่พี่น้องเไยเนาะ, <c oughs> ะข้อเป็นแพยเป็นบาดอลไรมันเด็กเซยเป็นอย่างอื่นด้แต่นี่เนาะเก็บค้ขอก็สองด้านเนี่ยมันเป็นลูกประดิษฐ์รับเพลองโอ้บม่ได้พาลูกไปกวดไปอย่างเมืองมอ,อกแหงงละบอกเรื่องเงินเนาะไ,ไปหาแพทย์หาหมอเตอเที่อวกับป้าพี่น้องไงใส่เงินเลยเนาะใส่เงินใดกะ คอยปิ้นคอยปัวเบิ่งกันเนาะนี้เอาขนมมาฝากน้งนองๆเพื่อนพี่น้องเลยเอามาเพิ่มมันเจ็บคอให้อีกก่อนเนาะนี่ถุงใหญ่ๆ้วยพี่น้องเลยอ่ะปั่นกันเด้อเฮ้ยคุณลูกหล่าเพื่อนพี่น้องคุณลูกดูเดี๋ยเดี๋ยวเดยพี่น้องเลยพอดีเมื่อนี้เนาะทางบาจันสิมาจ่ายข้าวสารขนบ่อพี่น้องเยเนาะทางเมฮักของคุณเจ้าเนาะเปิดปากให้บาจันเอาเงินมา ใช่ค่าสร้างใค่นี่ด้อว่าวันนดุพี่น้องเนาะจัก,ก,กยันสดเลยนะคาสร้างคนนี้เนาะ <c oughs> เอ้ยโดยพี่น,องงนอ้องเลยเนาะอ่าเดี๋ยวว่าจนไปเบิ้งก่อนเพิ่นเฮ็ดส่วนใดพี่น้องเลยเด้อรีบร้อยเลยเนาะโอ้แต่ว่าประเทศสีวอ,อกขึ้คอยเป็นคอยไปเออพี่พี่น้องเลยนาะทางนี้โอ้สบายดีเด้ะไอสร้างเด้อะตัวพากันมาบุกอยู่นี่เลยนี่เนาะ โอ้พ่นติดกระโลเรียบร้อยเลยได,ได้พี่นองง้องเลยตัวเบิ้งก่อนเด้อเบิ้งก่อนอทีโอ้พี่น้องเไยง,งามได้บ้านนี่เนาะสีกระเบื้องเพื่อนนี่เบิ้งคักแล้วนี่คือนั่นพี่นองง้องเไงคือศาสตร์น,น้ำมันเนาะแต่บางโมเมนตได้พี่น้องเไยเนาะเป็นกระเบื้องยางดีโอ้พี่น้องเไยง,งามงามงามเรียบร้อยแล้วว่ัสดุเนาะเดี๋ยวแต่ขั้นตอนท่าทรงท่าสี ทั้งหลังบ้านเพื่อนก็นเป็นสวนพี่น้องเลยปูต้ต้ครบวงจรทั้งนันะ้นเนาะผักหญ้าหาหุ่นบ่ต้องซื้อ,อกินสบายว่าสันพี่น้องเไยทั้งนี้ <c oughs> เอ๋อะเ <c oughs> นาะว่ะาจันก็สิพาลูกไปทำบุญก่อนพี่น้องเไยเนาะมาไหว้ก็สิไปไหว้ก่อนเมื่อน,นี้โดยสบายดีเลยไอ้นุ่งเด้อเนาะโดยพันกินเด้อเนาะ ฝนตกดินเนาะแม่ก็เคยก็บ่เทินเพิ่นก็บเมื่อย้ังน้อยเออทางนี้ก็ตกคือกันพี่น้องเอ้ยนึกว่าตกแต่บ้านบ่จันทางเข้าบ้านนี่จนเปื่อยเนาะจนบวมพี่น้องเอ้ยโอ้เออจบเรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนในการเฮ็ดเนาะเหลือแต่ตกแต่งบันุงบันไดเนาะแม่นหลายกเฮ็ดเองตะวันนี่บได้นเดอกดยเจ้าเจ้าเฮ็ดเองเลยบ่แม่นเออ คอยเป็นคอยไปเนาะอาจะงามเด็กพี่น้องไ,งไ,ไอ้บาทนี้เนาะเด้อเดอเอเอ้าเมือเออเอ่อนี้แกพอดีมีทางเม่ฮะของน้องๆคนนี้แหละผักในภาจันเอาเงินค่าสร้างมาให้ทางไอ้เพคนนี้นเด้อบัสนพี่น้องไอ้เนาะจำนวนสองล้านเจ็ดแสนสิพันกีบพี่น้องไอ้เนาะเออเดี๋ยวให้ทางผู้เป็นเม่เนาะเก็บไว้เด้อ เดี๋ยวจ่ายค่าเพิ่นเลยพี่น้องจ่ายค่าสร้างเพิ่นเนาะสองด้านเจ็ดแสนสิบพันกิบเนาะับมือก่อนเด้อโอ้ยขอบคุณขอบคุณทังเอ้ยเพิ่นเนาะนได้ของนอนให้น้องเพิ่นแก็ได้นำเงินามาสร้างนี่อขอบคุณขอบคุณขอบความเจได้ความ,ดดวามส าาทำไเขาเหื่อคืนาเลยยเท้าันเท้าเด้อเดอกักกขวบจันันเนาะโดนรอบบรจาร่ำรวยเป็นมนาเด้อเดินทางอตลอดออนาโดซาโดเนาะโดพนองเลยเนาะอ้ากะถือว่านั้นเป็นห้องนอนบอโดว้าพอดีนอนเป็นเพียกกันเลยแล้วนี่เนาะเอทาง เออทั้งสามสี่สาวเพื่อนเนาะย้อนำกันเลยเดินเดินเดินเดหลังคงหลังคาบริหัวแล้วว่าเนาะบริหัวเออถ้าเพื่อนของวจันนี่หัวยพี่น้องเลยตัวเนาะหัวคลั่กดีเนาะเอาพี่น้องเลยว่ายรอบหน้ารอบในวจันสีมาดินน้ำมัยเด้อน้องๆเด้อเนาะมื้อนี่วจันไปก้อนพาลูกสาวไปเฮ็ดบุญกันวันเกิดเพื่อนเนาะเพคนอยู่รถปูพี่น้องเลยนอนดับปุ๋ยอยู่ทางนั้นเนาะ mưa pa có đây ai bạn đi đó Dù đi mi hang nữa, Dù đi mi hang đây là, đơn, bài đi cần vất suku con nữa, rồi, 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 ้คนทมรยาาทา้่าโงามไปคนระเบบเลยดูวกราพี่น้องเนาะบริคือกันจ้าคน คุณใดก็เจ็บคอน่ะคุนี่ว่าเป็นอน่ยงนอกคุ่น้องนอกเจ็บทั้งสองขางเลยบ่ไข่ไขไดิ้น่อยมันขึ้นมาแคเมื่อยไข้น้ำทำบ่ทำมันบ่ขึ้นแบบงานแบบคุเมื่อยู่บราบ้าราม้นาแม่มาจ้างได้ขึ้นเรือไข่เลยเรือของคาราบัน เป็นแบบาวๆนะครับแต่ว่าเป็นอย่างไทรอยบอกคน่นอย่าเนาะเป็นจากสาวเป็นไปฝาดดมันใหญ่น้องน้ําหลังนั่นนั่นน้องบ่ใหญ่ก่อนน่ะเนาะโอ้ไลอ่ระมัดระวังเด้อเะมีอแต่ละเบือด้แวก็เมื่อยลไขนําหน้าซีดเท่าไหร่ปินปัวให้อันท่วงทันด้นี่เนาะผมยัง้เป็นลูกลามนี่พี่น้องเอ้ย มีเงินมีคำก่อนเนาะจังพากันไปตรวจเบื so. so, ้องเด้อโดยยดสูๆพี no. so, ่นงยัเว <journée> ่วาน้งที่ไนยากเลยมอมันได้เป็นเชยไปเลยจะไปเลยได้หนิเนาะโอ้พี่นางไงน้้งเนอลนะคนร่อั่แล้วนาไม่ปากยังเียวนเราวเกินคือกินยาเอาเนาะ แบบเขาเดาไปเนาะมันอาการมันคล้ายๆกัน <Schne> กับน้องช่วยไปตรวจจ็คเธื <assistant> ่อเนาะแจ็คยังบู๊เนาะว่าเมนยังเนาะมีโอกาสพาลูกไปเด้อพี่น้องไงเนาะไปตรวจเบิ่องน้อยล่ะเนาะหายไม่ไหวเด้อเนาะสู้ๆพี่น้องไงฉะนั้นก็เข่าหงเย็นนิดนี่ได้หนิเนาะฟาต่อซัซีเงินมือคนละเท่าไรเด้อแบบนี้พี่น้องไงเนาะว่า ก็สิบวัตต์โบราณเนาะนอกพวกน้องเพิ่นก็สิประหยัดอยู่ตรงนี้้มีแลวไปพอยังเฮียนอยู่บ้านเบิดกูคนอยู่เนานปปะายยนถ้าไปต่อหมอผูดได้สิ่งสิส้นเปลืองหลายอย่างอยู่เนาะเอาในใดกะเฮ็ดกำฝันให้เป็นจริงเด้อน้องหน้าเด้อสูๆนะ้ๆเนาะเมื่อปะก่อนสบายดีสบายดีเนะด้วไอ้เด้อ รับรวยรับกายสบายใส่ความเจ็บพอได้ความใส่หมุนเงี้ยโดยสาธุพี่น้องทำรวยทำคนรวยทั้งคนที่ร่วบัวเหน่งโดยที่ต่างชาติสาธุสาธุพี่น้องเลยเนาะโดยมือหนามือไหนซื้มดินน้ำม่เนาะโดยยังรอสร้างอยู่เพื่อนนอกไอเดียก็ได้พี่น้องเลยเนาะเมื่อป้าก็เด้อเนาะสบายดีพี่น้องเลยป้าเราเปิดเพลงกันบัดคู่คู่คนเลย ก็โอเคพี่น้องไงเนาะสำหรับมือนี้บอาจารย์ก็เข้ามาทั้งใจคาสร้างให้ทางไอ้นุ่งพี่น้องไงขอบครัวข,ข,ของนอง้องทั้งหาคน,บ,านบัตนสเนาะสาวหมดเลยดูเรากันได้แล้วก็ยังรอคอยแต่เพื่อนของน้องไอเดียนี่แหละพี่น้องไงเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพี่อุ้มบา่าสนพี่น้องไงนะเนาะเพิ่นชด่วยสมทบน้องไอเดียเพิ่นเป็นสังกสีมุงเนาะหลังคาให้ To to น้องเพิ่นบ่ <ati osters> ิษันพี่น้องไงเนาะเอ้าไว้มื่อหนามื่อไนว่าจันซี่นำมาให้เนาะพี่น้องเนาะมื่อนี้ไปก่อนพี่น้องไงพบพ่อกันกับวาจันอีคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันมัตสุขสุขคนพี่น้องไงสบายดีเนาะโอ้เพิ่นมั่งละคงละคขั้วอะไรก็คือแปรคือเปลี่นาะพี่น้องไงคือกว้างบันนี้เนาะพี่น้องเนาะงาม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 พี่น้องไงไปก่อนเด้อเนาะ